สวัสดีครับแฟนๆ แบตเตอรี่ MAXBAT ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวสินค้านะครับเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของบริษัท MAXBAT กราฟีนจำกัดนะครับ สินค้าที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นสินค้าตัวนี้ครับ นี่คือตัวเล็กพริกขี้หนูของบริษัทเลยนะครับเป็นสินค้าเล็กพริกขี้หนูเลยตัวนี้ จะเป็นตัว BOOTER ขนาด 20 ฟารัดนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมให้นิยามเป็นภาษาไทยว่าเป็นผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ มันช่วยยังไงครับอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ถ้ารถเพื่อนๆเนี่ย แบตเตอรี่ สตาร์ทติดยาก นะครับใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ย พอติดตั้งแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปนะครับ คุณลูกค้าจะเห็นถึงความแตกต่างก็คือสตาร์ทติดง่ายนะครับเพราะตัวนี้ให้ถึงความในเรื่องของความเสถียรทั้งแรงดันและกระแสนะครับกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆติดตั้งตั้งแต่แบตเตอรี่ป้ายแดงนะครับ โอเคอยู่ก็คือแบตเตอรี่ป้ายแดงเนี่ยมันสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตั้งตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะสตาร์ทติดง่ายขึ้น มาอีกนิดนึงถ้าเพื่อนๆสังเกตได้นะครับเพราะว่า สิ่งที่แบตเตอรี่เคมีตะกั่วกรด หรือว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยที่ให้ไม่ได้เพราะว่า คุณสมบัติหรือว่าเทคโนโลยีมันมาแค่นั้น แต่ของเราตัวนี้นะครับเป็น part ที่ใช้งานอย่างแพร่หลายเป็น part อิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้งานกันอย่างแพร่หลายฉะนั้นแล้วก็คืออย่างที่เรียนก็คือมันเป็น part อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ใช่แบตเตอรี่เคมีตะกั่วกรดฉะนั้นก็คืออายุการใช้งานยาวนานนะครับทีนี้ แค่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ติดตั้งสายไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวจริงนะครับแกะกล่องออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับมีสายไฟ2เส้นนะครับเพื่อนๆติดตั้งสายไฟสีแดงเข้าไป นะครับแล้วก็ตามด้วยขั้วลบเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ทันทีก็คือระบบไฟเนี่ยเสถียรทั้งแรงดันและกระแสนะครับอันนี้ยังไม่ต้องใช้งานครับติดตั้งเข้าไปนะครับมันจะเป็นผลดีกับตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกกล่อง ECU หรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถยนต์หมายถึงพวกพัดลมแอร์อะไรพวกนี้มันจะดีหมดนะครับ แล้วทีนี้เวลาคุณลูกค้าใช้งานขับขี่เนี่ย feeling นะครับ feeling ในการขับขี่เนี่ยจะเปลี่ยนไป เพื่อนๆจะมีรอยยิ้มมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวนี้ครับ มันช่วยตอบสนองอัตราเร่งเนี่ยได้อย่างรวดเร็วได้อย่างดีขึ้นนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถไปเนี่ย การขับรถของเพื่อนๆเนี่ยจะรู้สึกว่า อัตราเร่งเนี่ย มันอ่อนมันเบา คือมันแบบ เพื่อนๆต้องลองครับเพราะว่า มันจะให้ อารมณ์ที่ว่าเอ๊ะทำไมรู้สึก รถมันพุ่งดีจัง สำหรับส่วนตัวผมนะขออนุญาตแชร์นิดนึงที่ผมเคยใช้ก็คือว่า ผมเริ่มต้นจากตัวนี้ครับพอใช้ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนกับว่าผมน่ะเพิ่งไปเปลี่ยนตลับลูกปืนล้อรถเนี่ย มาใหม่ทั้งที่ผมไม่ได้เปลี่ยนครับผมแค่ติดตั้งตัวนี้เข้าไปครับติดตั้ง BOOTER 20 ฟารัดตัวนี้เข้าไปเองครับ มันทำให้รู้สึกว่าล้อเนี่ย มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนตลับลูกปืนมาใหม่หรือเปลี่ยนยางล้อรถมาใหม่ทั้งผมไม่ได้เปลี่ยนผมแค่ติดตั้งตัวนี้ผมประทับใจมากนั่นก็คือนะครับช่วยในเรื่องของแรงดัน นะครับแล้วกระแสเนี่ยให้เสถียรขึ้นนะครับตอบสนองอัตราเร่งได้รวดเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ อย่างที่เรียนก็คือมันเป็นผู้ช่วยแบตเตอรี่มันไม่ใช่แบตเตอรี่ดังนั้นอายุการใช้งานยาวนานก็คือขั้นต่ำนะครับเฉลี่ยนะครับเป็นค่าต่ำประมาณ 4-6 ปีนะครับ แบตเตอรี่ของเพื่อนๆเนี่ย ใช้งานไปนะครับตายก่อนหมดอายุก่อนตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ครับยังไม่เสียก็ใช้กับแบตเตอรี่ตัวใหม่ได้เวลาที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เข้ามานะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ ตัวนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมครับเพื่อนๆสามารถติดตาม สอบถามเข้ามาที่ Line @MacBat ครับ เมื่อกี้นี้นะครับ จากตัว ช่วงแรกนะครับผมแนะนำตัว BOOTER สำหรับรถยนต์นะครับตัวนั้นจะใช้กับบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ก็ได้ฮาร์เลย์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ารถรุ่นนั้นมีที่วางนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับสำหรับบิ๊กไบค์เรามีตัวรองลงมานะครับสเปคที่ผ่านมาก็คือขนาด 20 ฟารัดตัวนี้จะเป็นสเปคขนาด 4 ฟารัดนะครับตัวนี้ ใช้กับ บิ๊กไบค์นะครับ ใช้กับบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้ขนาด 4 ฟารัดนะครับ ฉะนั้นตัวนี้สเปค จะเป็นรองตัว 20 ฟารัดที่เป็นของรถยนต์แต่ว่าตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ใช้งานครับจะได้เห็นถึงความแตกต่างในเรื่องของอัตราเร่งนะครับตอบสนองอัตราเร่งได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงนะครับประหยัดน้ำมันนั่นเองครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขนาด 4 ฟารัดนะครับแล้วก็มาตัวน้องเล็กสุด นะครับน้องเล็กสุดตัวนี้ เราแนะนำใช้กับรถเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เกิน 1,000 โทษครับ150 cc ตัวนี้นะครับสเปคของเขาตัวนี้จะเป็นตัว2ฟารัดครับตัวนี้นะครับเป็นตัว2ฟารัดตัวนี้น้ำหนัก แนะนำไม่เกินกับมอเตอร์ไซค์150 cc นะครับตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันเหมือนกันแล้วก็ช่วยตอบสนอง อัตราเร่งได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับรุ่นพี่ๆเหมือนกันนะครับ ผมมีสินค้าอีกตัวหนึ่ง มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่นวัตกรรม ของคนไทยลิขสิทธิ์ของคนไทยนะครับ วันนี้จะเป็นแบตเตอรี่อะไรก็คือจะเป็นตัวแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ ใช้กับเครื่องยนต์ไม่เกิน150 cc นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ไม่เกิน150 cc นะครับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาครับ นะครับตกก็ไม่เป็นไรนะครับติดตั้งยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้ น้ำกลั่นเราไม่ได้ใช้ตะกั่วเราไม่ได้ใช้เคมีนะครับตัวนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ 100% นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่บวมไม่ระเบิดไม่ไฟไหม้นะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ 100% ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ในรถ ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่ว่ามันสามารถถอดแบตเตอรี่ออกได้ก็คือ นะครับเราทิ้งไว้ในรถ มันไม่ระเบิดมันไม่บวมเพราะมันไม่มีแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เหมือนครับตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ครับตัวนี้จะเป็น part อิเล็กทรอนิกส์ 100% นะครับใช้เทคโนโลยี supercapacitor นะครับกับ supercapacitor กราฟีนน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ครับน้ำหนักเบาหล่นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะถ้าเป็นแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยถ้าหล่นแล้วเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะใช้งานไม่ได้เนี่ย 100% เนื่องจากว่าแผ่นธาตุข้างในครับมันจะเป็นแผ่นธาตุตะกั่วกรดบางๆ ถ้าเกิดมันแตกขึ้นมานะครับ เซลล์มันก็จะขาดไปมันก็จะไม่ครบวงจรมันก็จะเหลืออาจจะเหลือประมาณสัก10โวลต์8โวลต์มันก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าแบตเตอรี่ขั้นต่ำต้อง12โวลต์ตามมาตรฐานใช้งานได้ทั่วโลกนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน150 ซีซีนะครับ ตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆบางท่านอาจจะว่าราคาแพงแต่ว่าเพื่อนๆใช้งานไประยะยาวเนี่ยคืนทุนจากการประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าตัวนี้ตอบสนองอัตราเร่งได้อย่างรวดเร็วนะครับชาร์จกลับได้ไว นะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้นะครับสามารถทักมาได้ที่ @LINEMAXBAT นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ